สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มากินมะม่วงจ้าวันนี้ ร้อน ทำพริกเกลือเนาะ ใส่ปลาผงจ้า ปลาฉลาดป่นจ้ะ ใส่ปลาฉลาดป่นจ้ะ แต่ไม่ใส่น้ำตาลเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ชอบกินหวาน มาจ้ะ เปรี้ยว ดูสีเถอะเพื่อนๆ สีขาวแบบเปรี้ยวมาก มาจ้ะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด จิ้มมากๆ เลยจ้ะ พริกกับเผ็ด มาจ้ะ ใส่ปลาฉลาด ทำให้ไม่เค็มเยอะ ไม่เค็มแล้วก็ไม่เผ็ดเยอะเนาะ จิ้มเยอะๆ ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ เปรี้ยวสะใจ มาจ้าเพื่อนๆ มะม่วงเปรี้ยว ต้องจิ้มหลายๆ เพื่อนๆ จิ้มน้อยมันเปรี้ยว มะม่วง มาแล้วจ้า ใครอยากกินร้อนๆ ต้องมะม่วงเปรี้ยวๆ ตาแจ้งเลยจ้ะ แซ่บอร่อยจ้ะเพื่อนๆ มา มาเพื่อนๆ เปรี้ยวตาปิดตาปี ดูสี กินไม่ปอกเปลือกนะ ปอกเปลือกก็กินไม่ได้เลย ร้อนจะเป็นเพื่อนภูเก็ต แต่ก็ยังดีที่ว่ามีลมจ้ะ ทำขึ้นไลฟ์สดก็ขึ้นกับเขาไม่เป็นเพื่อนๆ เอ้ย เก็บชั่วโมงไม่ได้สักทีเลย ขาดเยอะจ้ะ ขาดชั่วโมงเยอะ ไม่รู้จะหาคลิปดีๆ ตรงไหน พอเพื่อนๆ จะเข้ามาดูจักคลิปละ 400-500 วิวเนาะ ฝากเพื่อนๆ ดึงเด้อจ้า ขาดชั่วโมงเยอะเลยจ้า ขึ้นไลฟ์สดกับเขาก็ไม่เป็น ลองเข้าไปดูแล้วจ้าเพื่อนๆ ทำขึ้นไม่ได้จ้ะ เลยว่าจะลองตั้งถ่ายคลิปวิวดูเนาะเพื่อนๆ เนาะ ถ้าเกิดเห็นคลิปวิวลงไปก็ฝากเพื่อนๆ ฝากช่วยเข้ามารับชมดูเป็นกำลังใจดึงเนาะเพื่อนๆ เนาะ บางทีเพื่อนๆ ไลฟ์สดก็ไม่ได้เข้าไปดูจ้ะ แต่ก็จะเข้าไปดูหลังบ้านให้จ้ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเปียกเปรี้ยวสุดๆ เลยจ้ะ ลมเย็นจ้ะ น้ำพริกปลาฉลาดเนาะ พริกเกลือปลาฉลาดจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อเพื่อนๆ เด้อ อยู่กันไปเนาะจ้า ถ้าเห็นลงคลิปเป็นวิว เป็นชั่วโมงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆ ช่วยเข้ามารับชมให้ดึงจ้า ถ้าเข้ามาเดี๋ยวก็จะเข้าไปหาเพื่อน เข้าไปหาเพื่อนทุกคนละจ้า ใครเข้ามาก็เข้าไป ถึงเขาไม่เข้ามาก็เข้าไป เนี่ยเพื่อนๆ เนาะ ช่วยกันเนาะ อยากขึ้นไลฟ์สดเกือบชั่วโมงจ้ะ จะขึ้นไม่เป็น ขึ้นไม่ได้ จักจะทำยังไง ฮะ พูดก็พูดไม่เก่ง ก็ทำไปปูๆ ปลาๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ เปรี้ยว โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ จ้า ฝากเพื่อนๆ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยเนาะจ้า ถ้ามีคลิปยาวคลิปอะไรลงไปก็วิวก็ช่วยดูช่วยเป็นกำลังใจเนาะจ้า จ้า โอเคจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามให้เนาะจ้า คอมเมนต์เข้ามาจ้า เพื่อนๆ เป็นอะไรยังไง ก็ทำคลิปบ้าๆ บอๆ ไปดึง ก็อย่าว่ากันเนาะ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อจ้า โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ